สวัสดีครับพี่น้องครับ บ้านสวนไชยภัทรนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะพามาดู ใบชะพลูนะครับ ใบชะพลูอยู่ใต้ต้นมะนาวนะครับ ที่บ้านสวนไชยภัทรนะครับ นี่นะครับใบชะพลู นะครับ ใบชะพลูนี่ประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับ เป็น ต้นไม้มหัศจรรย์นะครับ ที่สำคัญนะครับ แก้ปวดฟันได้ด้วย นะครับ คนปวดฟันนี่จะรู้ดีนะครับว่าอาการปวดฟันนี่ทรมานขนาดไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำกันดูนะครับ ว่าแก้อาการปวดฟันยังไงนะครับสำหรับใบชะพลู นะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ต้น ชะพลูมาแล้วนะครับ ซึ่ง หลายๆคนนะครับ อาจจะสับสนเกี่ยวกับใบชะพลูกับใบพลูนะครับ ใบพลูที่เคี้ยวกับหมากนะครับ ไม่ใช่ใบนี้นะครับ ใบชะพลูนี้ทำได้หลายอย่างนะครับ เป็นสมุนไพรรักษาโรคด้วยนะครับ แล้วก็ ประกอบอาหารได้หลายอย่าง ส่วนมากที่รู้ๆกันก็คือที่เขาไปทานกับเมี่ยงคำกันนะครับ แต่วันนี้นะครับใบชะพลูนี้นะครับ เป็นต้นไม้มหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งคือลดหรือบรรเทาอาการปวดฟันโดยเราจะใช้ รากนะครับของ ต้นใบชะพลูนี้นะครับ นำไปต้ม นะครับ แล้วก็ นำน้ำที่ต้มนั้นนะครับ มาอมมากลั้วในปากเพื่อบรรเทาอาการปวดฟันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ครับก็สำหรับวิธีการนะครับ เดี๋ยวเราจะนำ รากนะครับ รากของใบชะพลูนะครับ เราก็ตัดสักประมาณ 10 เซน นะครับ นำรากสัก 4-5 รากนะครับ ของใบชะพลูนะครับ ตัดสักประมาณ 10 เซนโดยเราจะไม่ใช้ใบนะครับ ใบเราก็เดี๋ยวจะนำไป ทานกับน้ำพริกก็ได้นะครับนะสำหรับใบชะพลูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนำไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วเราจะนำไปต้ม นะครับ กับน้ำนะครับ น้ำดื่มน้ำเปล่าเรานะครับนำไปต้มไปเคี่ยว จนสารในของ ใบชะพลูนะครับออกมา เพื่อจะกลั้วปากนะครับ เป็นการลดอาการ ปวดฟันนะครับ ครับ เมื่อเรา แช่นะครับ แล้วก็ ล้างทำความสะอาดให้ รากของ ต้นชะพลูนะครับ สะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการต้มกันนะครับ ตั้งหม้อ นะครับ ใส่น้ำลงไปครับ ครึ่งลิตรนะครับ ใส่น้ำลงไปครึ่งลิตรเสร็จแล้วก็ เราก็นำรากของต้นชะพูนะครับ ที่เราล้างไว้แล้วที่เราแช่ให้ดินออกแล้วก็ล้างไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ เคี่ยวนะครับ ต้มให้เดือด แล้วก็เคี่ยวให้ สรรพคุณ ของชะพูนะครับ ได้ออกมากับ น้ำต้มนะครับ เพื่อที่เราจะ นำมาอม มากลั้วนะครับ แก้ปวดฟันนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับ ปิดฝารอเดือดครับ เดี๋ยวเช็คดูว่าเดือดหรือยังนะครับ อ๋อกำลังเดือดเลยครับ เดี๋ยวปล่อยเคี่ยวไปอีกสักพักสัก 4-5 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมายกลงนะครับ โอเคครับก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวยกลงนะครับ ปล่อยให้อุ่นแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมากรองนะครับ เดี๋ยวเราจะมา รินน้ำนะครับ นะครับ ก็ใช้ประมาณสักครึ่งแก้วนะครับเดี๋ยวเราไป อมไปกลั้วปากแก้ปวดฟันกันนะครับ ก็วิธีการอมนะครับการกลั้วปาก ก็ไม่ยากนะครับเราก็ ครับอมเข้าไปนะครับ กลั้วไว้ในปากประมาณ3 นาทีถึง5 นาทีนะครับ กลั้ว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  นะครับ ก็ เราจะใช้ประมาณครึ่งแก้วที่เห็นนะครับก็จะใช้กลั้วได้ครั้งละ3 ครั้งนะครับ ได้3 ครั้งนะครับ ก็กลั้วไปอันนี้ผมอาจจะกลั้วเร็วหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วควรที่จะกลั้วอยู่สักประมาณ 3-5 นาทีนะครับต่อ1คำนะครับ กลั้วไปเรื่อยๆนะครับ กลั้วแล้วก็ค่อยบ้วนทิ้งนะครับแล้วก็กลั้วใหม่นะครับแก้วหนึ่งก็จะได้3 คำพอดีนะครับ ครับก็สำหรับท่านที่ปวดฟันอยู่ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับได้ผลครับก็จะช่วยในการบรรเทาอาการปวดฟันได้นะครับ นะฮะ <laughs> ก็ลองทำกันดูนะครับผมว่าได้ผลเลยทีเดียวเพราะว่าผมก็ทำอยู่เวลาช่วงปวดฟันนะครับ รู้สึก สะอาดปากเลยเชียวละครับ <laughs> นะครับก็นอกจากนี้แล้วนะครับใบชะพลูนะครับ ส่วนมาก ทางบ้านเราก็จะใช้ ทำอาหารได้ กันหลายอย่างนะครับที่เห็นที่ทราบกันก็จะเป็น แกงคั่วนะครับใบชะพลูใส่หอยขมนะครับ อันนี้ก็อร่อยนะครับแซ่บ แต่จริงๆแล้วนะครับมีสรรพคุณอีกมากมายสำหรับใบชะพลูนะครับ สรรพคุณก็จะมีนะครับ ลดกลิ่นปากดับเชื้อแบคทีเรียนะครับแล้วก็บรรเทาอาการโรคเบาหวานนะครับ มีคุณค่าทางโภชนาการทำให้เจริญอาหารแล้วก็บรรเทาการปวดเมื่อยของร่างกายด้วยนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะครับช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนด้วยนะครับแล้วก็สรรพคุณดีๆนะครับสำหรับใบชะพลู นะครับน้ำใบชะพลูนี่ดีนะครับ ยิ่งดีเลยครับปรับค่าน้ำตาลในโรคเบาหวาน ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เป็นโรคเบาหวานอยู่นะครับก็ ลองหามาปลูกแล้วก็มาใช้ดูนะครับ ที่เขาใช้ก็จะใช้ทั้งรากนะครับทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกนะครับโบราณเขากล่าวไว้ว่านะครับให้นำทั้งหมดนี้นะครับ เคี่ยวในน้ำ3ขันนะครับให้เหลือขันเดียวนะครับ เอาไปต้มไปเคี่ยวน้ำ3ขันให้เหลือขันเดียวแล้วก็รับประทานเข้าไปก็จะช่วยลดในเรื่องของโรคเบาหวานได้นะครับ ท่านใด มีหรือยังไม่มีนะครับก็หาปลูกนะครับ เอาไว้ที่บ้านของท่านได้นะครับ ก็วันนี้นะครับสำหรับ ชะพลูนะครับที่นำเสนอวันนี้ก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอให้ทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าสิ่งดีๆวันนี้ที่นำมาเสนอไว้พบกันคลิปหน้านะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ บ้านสวนไชยภัทรนำสิ่งดีๆมาให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Come on baby, let it go. Make me fine again. Love is you.